รอกันต่อ
เพื่อนๆถ่ายรูปกันฉ่ำเลยค่ะ
แต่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 ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาซื้อตั๋วนะคะ
ห้าคนค่ะ ห้าคน
ล่าสุดก็คือมีคนลืมนะคะ ลืมกระเป๋าตังค์ ต้องขับไปเอาตรงนู้นค่ะ บ๊ายบาย เราก็มารอรถไฟกันต่อนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปชะอำกันนะคะ อีกคนหนึ่งไปเอากระเป๋าตังค์อยู่นะคะ ทุกคนลืมกระเป๋าตังค์เนาะ นี่นะคะ คนลืมกระเป๋าตังค์ค่ะ เป็นไงบ้าง
อย่าทำแบบนี้เลยขอร้อง
ลืมกระเป๋าตังค์ใช่ไหม
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวชะอำกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะมารอรถไฟที่สถานีรถไฟราชบุรีค่ะ
รถไฟออกสิบโมงค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรถไฟมาแล้วก็จะไปไปกันนะคะ มามึง
สิบโมงสามนาทีไปกันต่อ
ตอนนี้เรากำลังรอรถยืนรอรถไฟนะคะ รถไฟกำลังจะมาแล้ว มั้ง
มาเราไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงยี่สิบ
รถยังไม่มา
รอรถอยู่ค่ะ รถยังไม่มา แต่ในใบบอกว่ามากี่โมง
สิบโมง
สิบโมง
รอกันต่อ นี่นะคะ ของพวกเราเยอะมากเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ เราจะไป แต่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 ก็ค่ะทุกคน น่าออกไหม
กูก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นเนาะ
ตอนนี้เราได้ที่นั่งกันแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะคะ ไปลงที่สถานี
ชะอำ
ชะอำค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกันต่อ
ตอนนี้เลยเขาย้อยมาแล้วนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีแบบว่าก๋วยเตี๋ยวบนรถไฟห่อละสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน รีวิวว่า
โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังแกะนะคะทุกคน แล้วเราก็ต้องคลุกให้มันเข้ากันก่อน เพราะว่าตอนแรกมันจะมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะทุกคน อืม ทำอย่างนี้
ไปไหม
ใครขึ้นรถไฟต้องกินนะคะสิบบาทเท่านั้น อืม นี่ถึงสถานีชะอำแล้วนะคะทุกคน
ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะเรียก
เดี๋ยวไปที่พักกัน
อ่ะ
เรียกแกร็บไปที่พักนะคะ
อ่า
ไปค่ะ เดี๋ยวไปเรียกแก๊ปก่อนนะคะ เรียกแก๊ปแล้วนะคะทุกคน คนละสิบสี่บาทเท่านั้นคือถูกมาก รอแก๊ปมานะคะ
วันนี้ไม่มีที่ไหน
ถึง มาถึงที่พักแล้วเดี๋ยวไปเช็คอินกัน
I am sorry I'm sorry
เตียงนุ่มมากเลยค่ะ มาเก็บมะขามกินได้นะคะ
หยิบดีค่ะ
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
หยิบได้จริง
นี่ค่ะ กินไหม
โอเคพอยัง
คอนเทนต์ตอนนี้เราก็จะมาสั่งข้าวกินกันนะคะทุกคนเป็นร้านอาหารตามสั่ง
พอไงคะ ตอนนี้กำลังสั่งข้าวอยู่นะคะ
ได้ข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินที่ห้องพักค่ะ
ผัดผักคู่บางนา
ตอนนี้คือเดี๋ยวต้องไปรอห้องพักก่อนนะคะทุกคน แดดลมๆเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันค่ะ
กูคิดว่าเขากวนตีน
นี่ไหม
นี่นะคะ
ช้อนอ่ะ
กินข้าวน้ำกันเด้อ
ค่ะหลังจากที่เราพักฟื้นกันนานพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปคาเฟ่กันค่ะ
ระยะทางนะคะ
ชื่ออะไรวะ
หกจุดหนึ่ง กม แต่ว่าเราอยากไปค่ะ ร้านป้าคนนั้นเหรอ คือไปเช่ามอไซค์นะคะทุกคน คืน เก้าโมงพรุ่งนี้สามร้อยบาท สองคนหลังเห็นไหม เป็ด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  ถึงคาเฟ่แล้วนะคะทุกคน
คนเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าคาเฟ่นี้มีอะไร คาเฟ่ชื่ออะไรนะ
นอนไม่
มอเดนบีช
โอเคค่ะ
คาเฟ่
แต่ก่อนน้องไปสั่งเครื่องดื่มก่อนนะคะ ที่ถูกสุดก็คือจะเป็น ลีโอ สั่งเครื่องดื่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิวให้ดูแล้วก็ถ่ายรูปที่คาเฟ่นี้นะคะ
อร่อยมากเลย
แต่ไอ้ไหน
ก็อร่อยดี ขมขมขมออกชาเขียว
อร่อย
ดูโหอร่อย
อืม
เป็นชาเขียวแบบเข้มข้นดี
อันนี้คาราเมล
มึงกินของกูแล้วมึงจะรู้ว่านมจืดนะ เพื่อนๆถ่ายรูปกันฉ่ำเลยค่ะ
คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนแบบ ที่นี่คือบรรยากาศดีมากดีมากนะคะทุกคน
นี่ดีมาก
ที่ที่ถ่ายรูปเยอะมากแบบสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าใครแบบหาคาเฟ่ <laughs> แถวชะอำคือแบบแนะนำมาก ถ้าใครมา
ถ่ายรูปช่ำค่ะ
สี่คน
เราอยู่ตรงนี้มาหลาย จะชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อน เออ ออกมาทำงานสักทีนะ ออกมาทำงานสักที เป็ด น้องเป็ด นี่นะคะกำลังแว้นรถไปกินหมูกระทะค่ะ
เดี๋ยวรออีกสองคนตามมาข้างหลัง
ไปเลยเลยไปกันต่อ มันอยู่บ้านเลยเหรอ แต่งตัวโคตรชิวอะ
เรามากินหมูกระทะร้านโอ้โหนะคะ
ตอนนี้ก็คือเอาของมาเต็มโต๊ะเลยนะคะ
ของสดมากเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับแล้วนะคะทุกคนเช็คอินออกเรียบร้อยแล้วกลับรถไฟเที่ยวไปสองนะคะ
แล้วนี่ไปตรงไหน
ตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนะคะเรามานั่งอยู่ที่หาดกันค่ะ กำลังจะสั่งหอยนางรม
สั่งอะไรไอ้บัวชวนดิ
เอาเชิญเชิญ
เจอ
อันเดียวร้อยยี่สิบสองแพ็คสองร้อย
หืม ตอนนี้ก็คือกำลังนั่งแก๊ปกลับนะคะทุกคน
จะเลี้ยวก็เลี้ยวอีก
ตอนนี้กำลังไปซื้อตั๋วกลับบ้านนะคะ อุ้ยเห็นแบบชัดๆ แน่นอนเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงที่สถานีรถไฟราชบุรีแล้วนะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทำไม บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย